ทุกคนเป็นกระจกสะท้อนให้เราทั้งนั้นเลย ตอนนี้ถ้ามีคนห้อมล้อมเราเป็นคนที่ชอบตัดสินคนชอบนินทาชอบผู้ร้าย แสดงว่าเราก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน มันจึงมีคนสะท้อนให้เราเห็นอยู่แบบนั้น เราเป็นคนแบบไหนเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต เราเปลี่ยนได้ค่ะ แต่เราไปเปลี่ยนสถานการณ์ข้างนอกไม่ได้ หมายถึงที่เราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเอง เริ่มใหม่อะไรที่มันเกิดขึ้นข้างนอกที่คุณเห็นตอนนั้นมันก็เป็นผลพวงมาจากอดีตที่คุณทำใช่ปะ ปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ คุณก็เริ่มที่ปัจจุบัน เฮ้ยทำใหม่กลับมาถามใจตัวเองดูซิสิ่งที่ทำเนี่ยมันร้อนหรือมันเย็นว่าการตัดสินคนอื่น การว่าคนอื่น การพูดร้ายคนอื่นนะมันร้อนหรือมันเย็นวะ ถ้ามันร้อนก็หยุดซะ แค่หยุดแค่นั้นเอง คุณก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว แค่คุณตระหนักรู้ได้ว่า เอ้ย ไอสิ่งที่ฉันเห็นเยอะๆตอนเนี้ย มันเป็นผลพวงมาจากตัวฉันเองนี่หว่า อะไรจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนที่ตัวฉัน แรกๆถ้าคุณเปลี่ยนมันก็จะเหมือนฟ้าถล่มแผ่นดินจะทลาย มันจะมีอะไรมาหาคุณเยอะ แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่มันจะเคลียร์พื้นที่ให้คุณไปหาสิ่งใหม่ ไม่เริ่มก็ไม่มีสิ่งใหม่เข้ามา ขอให้คุณเป็นคนใหม่พัฒนาตัวเองทำให้ตัวเอง สงบสุขใจ เก่งขึ้นดีขึ้น เริ่มที่คุณค้นคว้าหาความรู้ในสิ่งที่คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครูขอให้คุณเป็นคนที่มีความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขกับตัวเองและผู้อื่นเนาะ ครูขอให้คุณเรียนรู้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ครูขอให้คุณโชคดีเสมอจากใจ Kruthanya ค่ะ